ผู้ค้ำประกันกับผู้ร่วมต่างกันอย่างไร ผู้ค้ำประกันก็หมายถึงบุคคลภายนอก อาจจะไม่ใช่บุคคลในสายเลือดเราก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนญาติกรณีที่ผู้กู้อาชีพไม่มั่นคง หรือรายได้ไม่เพียงพอ ลูกค้าอาจจะต้องหาผู้ค้ำประกัน โดยอาจจะเป็นญาติเพื่อนพี่น้องก็ได้บางไฟแนนซ์เขาก็รับบางไฟแนนซ์ก็อาจจะเป็นบุคคลในสายเลือดมาค้ำประกัน
อ่า
ส่วนผู้กู้ร่วมก็เปรียบเสมือนเป็นผู้กู้ร่วมสัญญากันไฟแนนซ์ส่วนใหญ่ผู้กู้ร่วมเขาจะเน้นให้เป็นบุคคลในสายเลือด ก็อาจจะเป็นสามีภรรยากัน
บางคนลูกค้าพี่ปาก็คือแบบทักมาอุ้ยกลัวอุ้ยผมไปสอบถามมาเอกสารยุ่งยากอย่างนั้นอย่างนี้คือลูกค้ายังไม่ได้ทักเข้ามาสอบถามทางเราบางทีเอกสารไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด
ใช่ ใช่ไม่ได้ว่าให้คิดแล้วก็ของเราส่วนใหญ่คือจะเน้นดูผู้กู้เป็นหลักก่อน ถ้าผู้กู้โอเค
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติเข้าเงื่อนไขก็อาจจะไม่ต้องใช้ผู้ค้ำส่วนรุ่นรถอย่างที่เราแจ้งก็รับไม่เกิน 21 ปี หรือถ้าเป็นแบรนด์หลักเราก็รับ 22 23 ก็ต้องดูของแต่ละที่ไป ดอกเบี้ยของเราก็จะเป็นสินเชื่อเป็นแบบลดต้นลดดอก
ใช่ค่ะ
เราจะไม่ใช่ดอกเบี้ยคงที่ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท carmarket พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้ค่ะพี่
อ่า